สิ่งที่หลวงตาสอนหรือสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้ว แต่แค่มีอะไรมาบังแล้วเราไม่เห็น เป็นธรรมชาติที่มีอยู่แล้ว จิตทุกดวงจิต เป็นธรรมชาติของมันเอง แต่แค่ไม่มีคุณภาพที่พอที่จะไปเห็นความจริง สิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านสอนสิ่งที่หลวงตาสอน ก็เป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วแต่เราไม่เห็น เราแค่ชินกับการที่ไปคิด และการที่เราคิดว่ามีตัวเราก็คือเป็นสิ่งที่เราคิดเอง การที่เราเกิดตายมาตลอด ก็เพราะเราคิดว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ มันก็มีตัวเราไม่จบสิ้น การที่เราเกิดมาในชาตินี้ ไม่ว่าจะทำงานหรือใช้ชีวิตอยู่ก็เกิดจากความคิดของเรา ไม่จบไม่สิ้น แต่พอเราได้หยุดคิดแล้วเจอความสงบ คือจิตมีคุณภาพพอที่จะไปเห็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนสิ่งที่หลวงตาสอน เราก็จะได้เห็นว่าที่ผ่านมา มันเกิดจากความไม่รู้ที่มีอะไรมาบังเพราะเราคิดอยู่ไม่จบไม่สิ้น แต่เมื่อเรารู้แล้วเราจะหยุดคิดทันทีมันเป็นสิ่งที่ยากเพราะจิตมันเคยชินกับความคิดมาตลอด แต่ด้านหนึ่งจิตก็จะเห็นความจริงที่พระพุทธเจ้ากับที่หลวงตาสอนแล้ว เหมือนตอนนี้เขาเห็นสองอย่าง เขาเห็นทางเดินแล้ว แล้วเขาก็เห็นว่า ธรรมชาตินั้นมีจริง แต่สิ่งที่เราไปคิดเป็นสิ่งที่ไม่มีจริง มันเกิดจาก สิ่งที่ไม่มีอะไรเลยแต่เราไปคิดให้มันมีให้มันเกิดแล้วมันก็ดับไป ทุกอย่างเกิดมาจากสิ่งที่ไม่มีอะไรเลย แต่เราคิดไปเอง เพราะเราไม่เคยเห็นธรรมชาติความจริงเราก็คิดว่าสิ่งที่เราคิดมันเป็นความจริง เมื่อมีผู้รู้มาบอกเราก็ไม่เชื่อเพราะเราอยู่กับความคิดของเราเอง จิตเราไม่เคยมีคุณภาพไม่เคยที่จะหยุดคิด เราเอาความเคยชินจากการทำงานทางโลกจากการคิดงานทางโลกใช้ชีวิตทางโลก ไปภาวนา ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกเพราะเราเริ่มต้นผิดติดกระดุมเม็ดแรกผิด บางครั้งเรามีสติเราก็จะรู้สึกได้ จิตที่สงบเราก็จะกลับไปสู่ธรรมชาตินั้น ด้วยตัวของมันเอง แต่โอกาสที่จิตจะสงบมันก็น้อยเพราะเราเคยชินกับการคิดการปรุงการแต่งอยู่เสมอ ความยากก็คือ เราห้ามไม่ให้ปรุงไม่ให้คิดไม่ได้ ความยากอีกอย่างหนึ่งก็คือเราก็คิดว่ามีตัวเราต้องไปเอาต้องไปคิดต้องไปปรุง แต่เราก็เห็นว่ามันมีธรรมชาติที่มันไม่มีอะไรเห็นว่ามันมีอะไรที่เกิดที่ดับด้วยตัวของมันเองไม่มีใครไปทำอะไรมันได้ แต่เราแค่เห็นไม่พอ แต่เราก็รู้อยู่แก่ใจว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนสิ่งที่หลวงตาสอน มันเป็นเช่นนั้นจริงๆไม่สามารถไปพูดให้ใครฟังได้เรารู้อยู่แก่ใจ แต่เราแค่เห็นว่า เรารู้ไม่พอ จิตมันก็เอาความเคยชินที่คิดที่ปรุง แต่มันปรุงสิ่งที่ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อน เมื่อก่อนมันปรุงสเปะสปะไม่คิดอะไรเข้ามาปรุงหมด หลังๆมันเริ่มฉลาดขึ้นจิตเขาเริ่มฉลาดเลือกคิดเลือกปรุงเฉพาะสิ่งที่เป็นประโยชน์กับจิตเหมือนเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย แต่ก็ยังเป็นการคิดการปรุงอยู่ดี จากที่ หลวงตาสอนว่า ทุกอย่างเกิดดับ ในสิ่งที่ไม่มีอะไรเลยเหมือนที่โยนผ้าในห้องที่ว่างเปล่าเหมือนก้อนเมฆที่มาบังท้องฟ้า เหมือนนกที่บินผ่านท้องฟ้าเหมือนน้ำที่ผุด ขึ้นมาจากต่อมน้ำที่ผุดขึ้นมาจากน้ำที่ว่างๆนิ่งๆไม่มีอะไรเลยเมื่อมีสิ่งมากระทบมันก็มีจุดมีต่อมมีดวงเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ดับไปเองโดยที่เราไม่ได้ไปบังคับให้มันดับธรรมชาติมันมีแค่นี้จริงๆแต่เหมือนจิตเขาก็ยังรู้ไม่พอเขาก็ยังดิ้นรนขวนขวาย แล้วเมื่อเขาสงบลงเขาก็ไม่ดิ้นรนเพราะเขารู้ว่าธรรมชาติมันก็มีแค่นั้นมันทำอะไรไม่ได้ แต่เพราะยังมีเมฆมาบังเป็นบางส่วนอยู่ เมื่อมีเมฆมาบังถ้าจิตไม่มีกำลังพอก็ไปทำอะไรกับเมฆนั้น สิ่งที่หลวงตาสอน มันเป็นเช่นนั้นจริงๆเมื่อพูดให้ใครฟังก็ไม่มีใครเข้าใจแล้วหาว่าเพ้อเจ้อเมื่อเรารู้อยู่คนเดียวเราเข้าใจแล้วก็ไม่มีใครมาลบความรู้นี้ได้ มันเหมือนเป็นท้องฟ้า ถ้าเราไปอะไรกับที่ผ่านมากับเรื่องที่ผ่านเข้ามามันก็จะรวมตัวกันเป็นเมฆเป็นฝนฝนก็คือสิ่งที่เกิดจากในใจเราไปคิดไปปรุงแต่งเยอะจนมันเป็นฝนจนเป็นทุกข์แต่ถ้าเรื่องที่เราไม่ให้ค่ามันผ่านเข้ามามันก็อาจจะเป็นเมฆบางๆพอรู้ทันมันก็หายไป คือจิตมันก็ยังให้น้ำหนักกับเรื่องบางเรื่องซึ่งเมื่อก่อนให้น้ำหนักกับทุกเรื่องที่เข้ามา แต่ตอนนี้เขาเลือกบางเรื่อง ซึ่งเราก็รู้ว่าจิต มันยังแพ้ เรื่องที่ ทำให้เขาหายสงสัยหรือเรื่องที่ทำให้เขาฉลาดมากขึ้นแต่มันก็ยังเป็นสังขารอยู่ดี เหมือนที่หลวงปู่ดูลพูดเลยค่ะหลวงตาว่าคิดเท่าไหร่ไม่รู้หยุดคิดถึงรู้แต่ก็ต้องอาศัยคิด คือเราก็รู้ว่า ติดสิ่งนี้แหละที่ทำให้ติดค้างอยู่เกิดไม่จบไม่สิ้นแต่เราก็ต้องอาศัยสิ่งนี้อยู่ อีกด้านนึงเราก็รู้ว่าไอ้สิ่งนี้ก็ห้ามไม่ได้ เขาจะคิดมันก็คิดขึ้นมาเองเขาจะดับมันก็ดับไปเองแต่เราต่างหากที่ไปกระโจนเข้าไปกับความคิดนั้นแล้วก็ขมุกขมัวเจ็บทุกข์ มันก็คือทุกข์ที่เกิดขึ้น จิตก็คือตัวที่ไปทุกข์แต่จิตก็เป็นตัวที่ไปคิดจิตก็เป็นอนัตตา ถ้าเรามีปัญญาบางครั้งเราก็รู้เราก็ปล่อย แต่ถ้าเราไปหลงไปขมุกขมัวกับโลกเยอะมอมแมมเราก็ไม่มีกำลังจิตไม่มีกำลังจิตก็หลงกลมายาของจิตค่ะหลวงตาที่ไปปรุงแต่งคิดมันก็ทุกข์บางวันกลับมาสมซานทุกข์บางวันจิตเบิกบานมันก็เป็นอย่างนี้สลับกันไปมันก็เป็นตามเหตุปัจจัย เราก็ไม่ได้ไปเดือดร้อนกับทุกข์มากบางครั้งแต่บางครั้งเรารู้ไม่ทันเราก็ไปเดือดร้อนกับทุกข์เหมือนจะพยายามไปจัดการอะไรกับอะไร แต่พอถึงเวลาหมดแรงมานั่งคิดมันก็เป็นอนัตตา ทุกอย่างจิตเขาขมวดของเขาเอง แต่เขาก็ยังไขว่คว้าค่ะหลวงตา เขายังไขว่คว้ายังค้นคว้าเพราะเขารู้ว่านี่คือทางที่จะทำให้ ถึงที่สุดแห่งทุกข์ การให้ค่าสิ่งต่างๆมันน้อยลงแต่การให้ค่าธรรมะของพระพุทธเจ้า มันเยอะเหลือเกินเจ้าค่ะ แต่มันก็เข้าใจว่าธรรมะคือธรรมคือธรรมชาติคือธรรมดา ไม่มีใครอะไรไปทำได้แล้วเขามีอยู่แล้ว เขามีอยู่ของเขาอยู่แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างทำงานเป็นปกติเกิดขึ้นดับไปในสิ่งที่ไม่มีอะไรเขามีอยู่แล้ว เรามาทีหลังแต่เราถือว่าเรา เป็นเราที่ตัวใหญ่มาก จริงๆเราทำอะไรไม่ได้เลย ทุกอย่างเป็นอนัตตาหมด มาด้วยความรู้สึกอย่างนี้ค่ะหลวงตา ไม่มีคำถามแต่มันมีอะไรที่อยากจะถามหลวงตาเยอะมาก เมื่อเช้าก็เข้า พอเจอหลวงตาก็เข้ามากราบหลวงตาเจ้าค่ะ เข้ามากราบหลวงตาแล้วก็ไม่รู้ว่าจะตั้งคำถามอะไรแต่มันมีสิ่งที่อยู่ในใจที่คือเหมือนเราเห็นเรารู้ความจริงของธรรมชาตินั้นแต่มันยังเหมือนยังไม่รู้แจ้งก็เลยเอ๊ะงั้นถามหลวงตาก็ได้ว่า รู้กับรู้แจ้งมันต่างกันยังไง เหมือนจิตเขารู้แต่เขายังไม่รู้แจ้งก็เลยยังไม่ถึงที่สุด ของอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็เลยตั้งคำถามง่ายๆกับหลวงตาว่า หลวงตาเจ้าคะรู้กับรู้แจ้งต่างกันยังไง หลวงตาก็เมตตาสอน ชี้แนะสิ่งที่หลวงตาสอนชี้แนะเป็นสิ่งที่เราเห็นที่เกิดอยู่กับจิตอยู่แล้วแต่เราลืมมันไป เหมือนบางที บางสิ่งบางอย่างมันผุดขึ้นในใจแล้วเราก็ลืมมันไปหลวงตา ให้สติ แล้วก็กลับมาคิดว่าก็แค่หยุด แต่แค่จิตเราแสวงหาความรู้ ความรู้ที่มันไม่ใช่ความรู้หรือทางโลกที่เรียกว่า knowledge แต่มันคือ knowing มันคือรู้ แล้วมันไม่ได้รู้อะไรข้างนอกมันรู้ข้างใน แล้วมันเป็นความรู้ที่ มันเป็นความรู้ที่วิเศษ แล้วมันเป็นความรู้ธรรมชาติที่ รู้ว่าเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ แล้วก็รู้ว่าไม่มีทางอื่นค่ะหลวงตา ไม่มีทางอื่นตอนนี้สิ่งที่เป็นอยู่ก็คือเขารู้ทางเดินแต่เขายังรู้ว่ายังต้องรู้อะไรอีก ถึงแม้ว่า มันอาจจะไม่หยุดเป็นพักๆหมายถึง ยังไม่หยุดถาวรค่ะหลวงตา เขาเหมือนเขายังอยากจะรู้อะไรอีกแต่เป็นครั้งคราวที่เขาหยุดของเขาเพราะเขารู้ว่าการกระเสือกกระสนการที่จะไปบังคับไปจัดการไปอะไรมันทำอะไรไม่ได้เลย เมื่อเขารู้อย่างนี้ช่วงที่เขารู้อย่างนี้เขาก็ปล่อยมันเป็นความรู้สึกที่วิเศษมากมันเป็นเหมือน ไม่มีอะไรมันเป็นเหมือน อะไร ต่อเชื่อมโยงกันไปหมดเลยมันไม่มีอะไรเลยแต่พอบางครั้งที่ มีอะไรมากระทบไม่ว่าจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นทางความคิดเมื่อมากระทบแล้วเรารู้สึกว่า เอ้ยอันนี้น่าสนใจจิตจะเข้าไปค้นคว้าซึ่งมันก็ตกเป็นเหยื่อของสังขารอยู่ดี เมื่อเข้าไปค้นคว้าบางครั้งเราก็ได้ ความเข้าใจอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างแต่เราก็ขมุกขมัวแล้วออกจากความรู้สึกที่ เป็นทั้งหมด เชื่อมกันเป็นทั้งหมดโดยที่ไม่ได้มาขวางกั้นความรู้สึกเนี้ยก็หายไปมันเหมือนมันไม่ได้สองอย่างในเวลาเดียวกัน มันเป็นความทุกข์ที่รู้ว่าทุกข์มันมีที่สิ้นสุดเจ้าค่ะแต่ว่า สิ่งที่สำคัญคือ ต้องไม่ไหลไปกับความ คิดถึงแม้ว่าการคิดนั้นเป็นการคิดพิจารณาธรรมที่ทำให้เราได้รู้ได้เข้าใจอะไรแต่เราก็ต้องเตือนสติตัวเราเองบ่อยๆว่าคิดเท่าไหร่ก็ไม่รู้หยุดคิดถึงรู้แต่เขาต้องอาศัยคิดคำนี้ เป็นสิ่งที่ก้องเข้ามาในใจค่ะหลวงตาและสิ่งที่หลวงตาเมตตา คือ ตัณหาที่อยากจะพ้นทุกข์เป็นตัณหาที่ละเอียดมาก แต่ก็ให้ต้องรู้ทันเท่าทันตัณหานั้น เจ้าค่ะหลวงตาซึ่ง กับ เรียนหลวงตาว่ามันเป็นตัณหาที่ละเอียดมาก แต่มันก็คือตัณหาที่สร้างเรือนได้อยู่ดี ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ มันมีอยู่ในใจ แต่เราบางครั้งเราวิ่งตามหาดิ้นรนเพื่อที่จะได้ธรรมชาตินั้นมาซึ่งจริงๆเมื่อเราไม่ทำอะไรเราอยู่เฉยๆธรรมชาตินั้นมันมีอยู่แล้ว ก็เข้าใจว่าจิต รู้แต่ยังไม่รู้แจ้งแต่ก็ยังไม่รู้ว่ายังไม่รู้อะไร แต่บางครั้งแค่ปล่อย ความดิ้นรนก็หายไปโดยอัตโนมัติ แต่เมื่อความอยากที่จะ พ้นทุกข์หรืออยากที่จะรู้กลับขึ้นมามันก็จะออกไปดิ้นรนไปค้นคว้า ไปพิจารณา เป็นอย่างนี้สลับกันไปค่ะ ถึงแม้เมื่อเช้ามากราบหลวงตาหลังจากที่หลวงตาได้เตือนสติว่า แค่หยุด จิตเขาหยุดค่ะแล้ว ไม่ต้องมีอะไรเลย ไม่ต้องพูดอะไรกับหลวงตาเลยแต่จิตเขาสะเทือนจากข้างใน ว่ามันก็แค่นี้ มันสะเทือน เหมือนสิ่งที่รู้มันทั้งหมดมันอั้นอยู่ข้างใน แต่มันเหมือนพยายามวิ่งหาอะไรแต่แค่หลวงตาบอกให้หยุด มันกระแทกค่ะ แล้ว มันไม่มีคำพูดที่จะอธิบายได้แต่ความรู้สึกข้างในมันเยอะมากค่ะ แค่พวกเราไม่หยุดแค่คิดมันก็เป็นสังขารแล้วมันก็เป็นสมุทัยแล้วแต่เพราะเรา เป็นธรรมชาติจิตเป็นธรรมชาติที่ต้องไปรับรู้อารมณ์ออกไปคิด มันขึ้นอยู่กับว่าเราออกไปกับความคิดนั้นไหมไปเป็นความคิดนั้นไหมหรือเราหยุด แล้วก็ดูจิตดูความคิดมันไปทำงานของมันเองแล้วเดี๋ยวมันก็หยุด การที่มีผ้าหล่นลงมาจากห้องที่ว่างๆถ้าเราไม่ไปทำอะไรกับผ้านั้นผ้ามันหล่นมันก็จบไป แต่เราแค่วิ่งเข้าไปดูว่าผ้านั้นเป็นผ้าสีอะไรสะอาดไหมหล่นมายังไง ไม่จบไม่สิ้นค่ะ แต่สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำได้ยากเพราะจิตเคยชินกับการออกไปคิด เพราะเรารู้ว่าเพราะเราออกไปคิดนั่นแหละมันถึงมีตัวเรา พอเราไม่ออกไปคิดตัวเราหายไปเราก็รู้สึกมันโล่งๆว่างๆมันไม่ชินเราก็ต้องออกไปคิดใหม่ นี่คือความรู้สึกของการเริ่มปฏิบัติภาวนาครั้งแรกๆจริงๆความคิดมันก็คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ตัวเรามันก็มาจากความคิด พอเราหยุดคิดความเป็นตัวเราก็ดับไป มันก็แค่เนี้ย น้ำหนักที่ให้กับสิ่งต่างๆมันน้อยลง เคยบอกกับคนรอบข้างไม่กี่คนว่า น้ำหนักที่ให้มันน้อยลง แต่เขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อ เราไม่ได้ไปโกรธเขา แต่เรารู้ด้วยตัวเราเอง แล้วก็ย้ำกับคนข้างๆว่ามันมีทางเดียว สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนสิ่งที่หลวงตาสอนมันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันมีวิธีเดียวมันมีทางเดียว เมื่อ 2-3 วันก่อนก็คอยเตือนสติตัวเองว่า ความยากก็คือเราตาบอดแต่เราต้องเอาด้ายใส่เข็มรูเล็กๆแต่มันเป็นไปได้ ด้ายมีอยู่รูมีอยู่ เอาด้ายใส่เข็มที่รูเล็กๆมันเป็นไปได้แต่เราแค่ตาบอดในห้องมืดๆแต่เราต้องทำสิ่งนั้นให้เกิดขึ้น เปรียบเทียบความยากของการภาวนาแบบนี้ แต่มันเป็นไปได้แล้วมันก็มีวิธีเดียว เคยปรารภกับคนข้างๆว่า ความยากคือเราเอาสิ่งที่เราเคยชินมาตลอดกับความคิด เอาไปแสวงหาสิ่งที่ความคิด เข้าไปไม่ได้ แต่เมื่อเราไปถึงสิ่งนั้นแล้วเราจะรู้ว่ามันมีอยู่จริง เราแค่ มองไม่เห็น เหมือน PM 2.5 มีอยู่แต่ตาเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แค่จิตเรายังไม่มีคุณภาพแค่เรายังเอาคิดคือสิ่งสกปรกเข้าไปหาสิ่งที่สะอาด ต่อให้ เราไปเจอสิ่งนั้นเราบอกมันสะอาดแล้วแต่สิ่งนั้นคือสิ่งสกปรก เหมือนที่หลวงตาบอกว่ามันท้องฟ้ามันกว้างใหญ่มันไม่มีอะไรเลย มันมีอะไรผ่านมาผ่านไปเครื่องบินนกเมฆผ่านเข้ามาตลอด ถ้าเราไม่ไปอะไรกับมันเราหยุดมันก็เป็นอย่างนั้น แค่เข้ามากราบหลวงตาเมื่อเช้า หลวงตาก็ให้สติ ก็แค่นี้แต่ที่ผ่านมาเราดิ้นรนจนขมุกขมัว จนหมดแรงพอหมดแรงเราก็ไม่ดิ้นรน เราก็เลิกกลับมาเห็นเหมือนเดิมแล้วพอเรา มีบางสิ่งบางอย่างที่เราให้ค่าเข้ามาเราก็ออกไป วิเคราะห์ เลยเข้าใจที่ หลวงปู่ดูลท่านว่าคิดเท่าไหร่ไม่รู้หยุดคิดถึงรู้แต่ก็ต้องอาศัยคิด แต่ที่หลวงตาบอกค่ะว่า ถ้ามีตัณหามันก็สร้างไม่จบ ตัวตัณหาเป็นตัวที่ทำให้ไปเกิด ถึงแม้ยังไม่ได้ตายจากชาตินี้แต่จิตมันก็ไปสร้างภพไม่จบไม่สิ้น ในแต่ละขณะจิต มันก็มีเชื้อเกิดต่อไป ไม่เข้าใจว่าถูกไหมคะหลวงตาขอเมตตาค่ะหลวงตาค่ะ
ดีแล้วสาธุ สามีบ้าง
ก็
เปิ้ลเขาก็พูดไปหมดแล้วครับสำหรับผมเนี่ยผมเรียกว่าปฏิบัติแบบโง่ๆแล้วกันครับ เพราะว่าเดิมผมเคยพยายามมามากแล้วผมรู้มันทำอะไรไม่ได้ เพราะจริงๆมันไม่มีอะไรไปทำผมก็เลยคิดว่า จิตเขาก็เดี๋ยวเขาอิ่มแล้วเขากินไปเรื่อยๆเดี๋ยวอิ่มแล้วมันก็หลุดเองเขาก็หลุดเองฮะ เราแค่หลงแล้วรู้เท่านั้นพอแล้วฮะ มีหลักแค่นี้ฮะหลงแล้วรู้พยายามกลับมาหาหลักอะไรยึดแล้วก็หลงอีกไม่ได้คิดมากเหมือนแต่ก่อนไม่ได้ดิ้นเลยนะฮะเพราะว่ามันทำไม่ได้อยู่แล้ว ก็มีแค่นี้ครับไม่รู้จะพูดอะไร
ก็ เนี่ย นี่เป็นคู่ตัวอย่าง เพียงแค่ได้พบหลวงตา เข้ามาครั้งแทบจะเกือบเป็นครั้งแรกเพราะว่ามาเคยมาตาจำไม่ได้แล้วนานมากแล้วก็มา ไม่ได้มาตั้งนานตั้งเท่าไหร่แล้วเป็นปี มากกว่าปีหนึ่งเนาะ มากกว่าปีหนึ่งไม่มาเพิ่งมาจบหลวงตาครั้งที่สามเนาะ แล้วไม่ได้มาห่างไม่ได้มาพบกันเป็นปี เข้ามาอยู่ต่อหน้าแล้วเขาก็หยุดเลย หยุดแล้วก็สงบเลย แล้วก็ ชัดเจนในธรรมอย่างที่เขาพูดเนี่ยเป็นชัดเจนในธรรมหยุดและสงบ หยุดความปรุงแต่ง แล้วก็รู้แจ้งในธรรมเลย เพียงช่วงเวลาระยะแค่ มากราบต่อหน้าแค่นี้ พอเห็นแบบนี้แล้ว สำหรับต่อหน้าพุทธเจ้าไม่ต้องพูดถึงเลย ว่าทำไมจึงบรรลุธรรมได้ต่อหน้าพุทธเจ้าไม่ต้องถามหาเหตุผลเลย เพราะว่า เจอหน้าพุทธเจ้าก็จบไปเลย ยิ่งเป็นพระศรีอริยเมตไตรเพราะว่า บรรลุนิพพานหมดเลย อันนั้นไม่ต้องพูดถึงหนักเลย เพราะฉะนั้นน่ะ นอกเหตุเหนือผล แต่ ที่รู้ได้ก็คือเพราะ ธรรมชาติในใจ ที่เป็นธรรมชาติเดิมเขาหยุด กิเลสตัณหาหยุดความปรุงแต่งหยุดความดิ้นรนทะยานอยาก จึงพบใจ ทันทีพบใจพบธรรมถึงใจถึงปฏิภาณก็มีแค่นี้ สาธุ โยมพระบาทอยากถามอะไรครับแม่คู่นี้อ่ะ เนี่ย มันไม่มีขั้นตอนอะไรหรอกเนี่ย แต่ถ้าเป็นแบบเนี้ย เขาหยุดแล้ว เราก็จะพบว่าตัณหานี่เนี่ยความดิ้นรนทะยานอยากเนี่ย มันเป็นสมุทัยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เขาก็จะเกิดขยาดกับตัณหา ตัณหาก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆน้อยลงไปและหมดกำลัง หมดอิทธิพลต่อใจไปแล้วก็สุดท้ายก็หายไปหมดสิ้น ตัณหา ที่ดิ้นรนทะยานอยากไปตามกิเลสหายไป 25% ก็ เปรียบเทียบเป็นขั้นสมมติเป็นพระโสดาบัน ตัณหาที่ดิ้นรนทะยานอยากไปตามกิเลส ราคะโทสะโมหะความโลภความโกรธความหลงหายไป 50% ก็เป็นธรรม ขั้นเปรียบเทียบว่าเป็นธรรมขั้น พระสกิทาคามีหรือพระสกทาคามี ความหลงดิ้นรนไปตามกิเลสตัณหา หายไป 75% ก็ทำให้ เป็นธรรมขั้น พระอนาคามีหรือใจสงบไปถึง 75% จาก100แล้วจากที่เคยวุ่นวาย สิ้นกิเลสตัณหา 100% ใจก็ สงบเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ 100% ก็เป็นนิพพาน นี่เป็นตัวเลขสมมติ ที่เทียบ1ใน4 2ใน4 3ใน4แล้วก็4ใน4ดังนั้น ที่ว่าพระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ก็คือ1ใน4 2ใน4 3ใน4 4ใน4ก็คือเทียบ ตามลำดับแบบนี้จาก กิเลสตัณหาที่หายไป กิเลสตัณหาหายไปเท่าไหร่ความทุกข์ก็หายไปเท่านั้นใจก็สงบร่มเย็นมากขึ้นเท่านั้น
แกบอกว่าสิ่งที่แกอยากจะถามในใจหลวงตาได้ตอบไปหมดแล้วค่ะ
โยมพระบาท สิ้นความสงสัย ในใจแล้วได้รับคำตอบทั้งหมด พวกเราที่ยังไม่สิ้นสงสัย มีไหม เนี่ยพวกท่านก็เห็นเนี่ย พวกท่านสงสัยมากเกินไป ไม่หยุดสงสัย ดิ้นรนทะยานอยากมากเกินไป ไม่หยุดดิ้นรนทะยานอยาก ท่านจะยิ่งปฏิบัติจะยิ่งเป็นทุกข์มากเพราะ ความดิ้นรนทะยานอยากมันเป็นสมุทัยใหญ่ที่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เราปฏิบัติสวนทางพระนิพพาน ทางพระนิพพานคือสิ้นอวิชชาสิ้นกิเลสตัณหาสิ้นความดิ้นรนทะยานอยากไปตามกิเลส แต่เรายิ่งปฏิบัติยิ่งกลับเพิ่มความดิ้นรนทะยานอยาก มันก็เลยกลับเป็นยิ่งทุกข์มากแทนที่จะให้ความทุกข์มันน้อยลง กิเลสตัณหาก็ยิ่งมากขึ้น อยากพระนิพพานอยากอยากอยากจนสร้างมโนขึ้นมา มโนนิพพานปลอมจนทุกข์เครียดมาก สุดท้ายหลายคนจน กลายเป็นโรคจิตโรคประสาท เนี่ยก็ดูจากประสบการณ์แต่ละคนเนี่ยเราก็มาเป็นตัวอย่างเรา ว่าเรามากไปด้วยกิเลสตัณหาหรือกิเลสตัณหามันน้อยลง เราปฏิบัติยังไงนะ ยิ่งปฏิบัติยิ่งมีกิเลสตัณหามากขึ้น หรือยิ่งปฏิบัติ มันยิ่งกิเลสตัณหาน้อยลงและทำให้ใจมีความสงบร่มเย็นเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติมากขึ้น หรือว่าอย่างไง ถามใจตัวเองดู อ้าวใครจะถามใจตัวเองบ้างถามไม่ออกก็ถามตาได้นี่ แม่ออยมีอะไรอยากถามว่าแม่ออยเอ๊ะมองหน้าเนี่ย ถามได้นะมองหน้าเนี่ย
ตอนแรกมองเฉยๆแต่หลวงตาอาจจะรู้คำถามในใจ
หยุดที่จะถาม หยุดที่จะสงสัยหยุดที่จะไขว่คว้า หยุดที่จะแสวงหา มันก็จบแล้ว ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรให้ แสวงหา ไม่มีผู้ถึงไม่มีผู้ได้ไม่มีผู้เป็นอะไร ไม่มีผู้ได้อะไรแล้วจะแสวงหาอะไร